เอาดินกลบนะคะ ดินก็ร่วนซุยดีมากเลยค่ะ ดินกลบดินกลบ จะได้รากงอก ปลูกง่ายๆนะคะ ปลูกมันไม่น่ายาก ดินกลบ ดินกลบ ขอให้ได้อยู่ในดินค่ะ ส่วนการเจริญเติบโตก็เป็นเรื่องของมัน ของต้นมันนะคะ ของมันไม่สุภาพค่ะ การเจริญเติบโตก็เป็นเรื่องของต้นมัน เราก็ให้มันอยู่ในดินก่อน โอ้ ปลูกมันแบบคุณครูนะคะ ไม่ได้ปลูกแบบเกษตรกรนะคะ ปลูกแบบคุณครูค่ะ คุณครูปลูกมันค่ะ ปลูกแบบนี้แหละค่ะ ปลูกมันแบบครู ครูปลูกมัน โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ น่าจะไม่ตาย เพราะว่ามีฝน